สวัสดีค่ะ มาชมน้ำยาขนมจีนนะคะ น้ำยาขนมจีนหม้อใหญ่ๆจ้า อันนี้คือน้ำยาขนมจีน ตีนไก่นะคะ น้ำยาปลาทูค่ะ น้ำยาปลาทูตีนไก่นะคะ อันนี้ก็คือแพรวาเป็นคนพากย์นะคะ กำลังเดือดเลยค่ะ เดี๋ยวจะคนให้ดูนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ ตีนไก่ล้วนๆเลยค่ะ น่ากินบ่จ้าพี่น้องจ๋า แต่แซ่บบ่จ้า น่ากินไหมคะ อร่อยอร่อยนะคะ น้ำยาขนมจีน น้ำยาปลาทูตีนไก่นะคะ น่ากินบ่จ้าพี่น้องจ๋า ตีนไก่ล้วนๆเลยค่ะ เบิ่งพี่น้อง ตีนไก่2 กิโลนะคะ ทำคอย มากินกันค่ะ มากินกันค่ะ นี่ลองถ่ายนะคะ กำลังเดือดปุดๆแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูเจ้าของช่องนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ
มีช่องอยู่แต่ไม่ค่อยได้ถ่ายลง
นั่นแหละเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูเจ้าของช่องไง
ช่องเดียวนะ
ช่องนี้ใช่ไหม
ช่องไอ้
ช่องอันนั้นใช่ไหมไม่เป็นไรก็เอาลงช่องเก่านั่นแหละ
ป้าวิทยาน่ะไม่ค่อยมีเวลาทำ
จ้ะ ไม่เป็นไรก็ลงเลยแล้วจะตัดต่อ
ตัดต่อคอมก็ตัดต่อยาก
โอ้ยตัดต่อง่ายๆ
แต่ลูกมาทำ
มันรู้ใน YouTube ก็ได้ตัดต่อน่ะ จ้ะ